ถามว่า ตาเคย เล่นเรือตามคลองเนี่ยทะลุจากฝั่งอ่าวไทยไปออกมหาสมุทรหรือว่าอันดามันตาเคยนั่งไหมคะ
อ่า
เคยมาแล้วแล้วค่ะ นั่งจากฝั่งอ่าวไทย
อ่า
ไปอันดามันน่ะนะ
อ่าอ่ามัน
ตาไปเส้นไหนล่ะค่ะ
อืม
ไปซ้ายไหนไปเส้นไหน
เอาไปเคยเหมือนกันแต่ว่ากอมันมาเวลาโต๊ะเกินก็แอบบังกอ
<laughs> เออเออต้องอธิบายอีกที แล้วตาออกตาเดินทางจากอ่าวไทยอ่ะ
อ่า
ตาเดินทางจากอ่าวไทย เดินตามเส้นทางน้ำ ล่องน้ำล่องน้ำล่องน้ำแล้วก็ไปออกตรัง
อ่า
ตาเคยไปไหม
หลัง
เออเคยไปไหม
ไปเล็กๆไปเดี๋ยวเก็บก้าวหลัง
อ่ะค่ะโอเค
เออ
ที่นี่ตานั่งเรือทะลุไปตรงนู้นเคยไหมคะ
ฮะ
เคยเคยนั่งเรือทะลุจากอ่าวไทยไปไปอันดามันน่ะไปตรังอ่ะเคยไหม
ไม่ไปเออไปรถไป
อ๋อ
ไปรถจากนี่ไป จะตุนก็ลงเรือ อ๋อเรือมีเรือราง
อ๋อก็ก็คือหมายความว่าถ้าจะไปออกทางโน้นก็คือนั่งรถไปแล้วก็ไปนั่น
นั่งรถไปใจนี่
อ่าแต่ลงแม่น้ำสายน้ำเล็กๆนี่ไม่มี ไม่มีไปทะลุตรงนู้นใช่ไหม
เออ หลังคนเขาไปเรือแล้วก็ออมไปข้าวจิ้งกระโปรง
อ่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
เอาจางใส่กองเหล่านำลองเข้าไป
อ๋อค่ะ
เออ
เออไอ้นั่นไก่ที่นี่คลองแดนน่ะคลองแดนตาตาเคยเข้าไปลึกที่สุดถึงถึงจังหวัดอะไรล่ะค่ะ
ฮะ
คลองแดนน่ะตลาดไอ้ คลองแดนใช่ไหมเขาเรียก คลองแดนน่ะคลองแดนใช่ไหม
ของแดนเหรอ
ค่ะ
อ่า
ตาเคยนั่งไปถึงสุดคือตรงไหนค่ะ
ของแดนมาเราพันจะก็เรือต่ออะไรไปป่าไปควันไม้
ไปฟันใหม่อ่าพันคลองแดนไปสุดที่ป่าผุ
ป้ากลองเออ อ่า
อ๋อไปสุดแค่นั้นใช่ไหมคะ
เออ
ทีนี้ตัดไม้จากป่าผุเนี่ยออกมาลากมากับเรือ
อ่า อ่า
อ่าโอเคแล้วตาก็บอกว่าเจอช้าง
เออ
เจอช้างที่ที่ป่าพรุ
เออ
โอเค
มันไม่ไปไม่ไปแช่งกี่พื้นกี่พื้นจุดเลยมันกลัวป่วยจาง
อ๋อช้างกลัวไฟอ๋อค่ะแต่ตอนนั้นถ้าตาตาไปตัดไม้ตาล่องน้ำล่องเรือ
อ่า
เข้าไปเข้าไปเข้าไปถึงป่าพุแล้วก็ไปตัดไม้แล้ว
เออ เออ
แล้วก็ออกมา
เออนี่ก็ลงลงลองมาเดี๋ยวควันไม้
ค่ะที่นี่กินอยู่ในป่าก็คือเอาปืนไปด้วย
อ่า
แล้วก็เขาก็ยิงลิงหรือหรืออะไรกินใช่ไหมแล้วแล้วเนื้อช้างพันธุ์พือมั้งอะ
ฮะ
เนื้อช้างเนื้อช้างอะเป็นยังไงมั่ง
อ่ากินได้มันยาบเนื้อมันยาบ
อ๋อค่ะ
เออมันเลยก็ตอนน้มมือมันมันมันจาง
มันช้างเขาเอามาทอด
อ่า
อ๋อค่ะ อืมไม่มีแล้วนะ เออเป็นเป็นยุคสมัยนะ
อ่า
หายากแล้วนะตอนเนี้ยอ่า
มันนี่แม้แต่ก็ยิงมันงั้น
อ๋อ
ส้มปองยิงเลย
กำเป็นเป็นกำนัน
อ่า
อ๋ออ๋อแกชอบแกชอบล่าสัตว์อย่างนี้แหละค่ะ
อ่า
อ๋อแกยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้งอ่า
คน คนด้วยส้มปอง
อ่า
นั่งว่าโลกจางมาค่อยมาก็ขึ้นแค่มาไปเวียนเวียน ที่ร่างไปข้อก็เจ้านาก็ละวัน
อ่ะ ตาตามีขี่ม้ากันละค่ะ
นะ
ขี่ ตาขี่ม้าด้วย
ไม่ ไม่มากี่เก้ก็มา เริ่มปองเออเริ่มปองเก้มา
แต่สมัยก่อน โอ้ยมันในหนังเลยอ่ะ
เออ
เป็นกำนัน
อ่า
ถือปืนขี่ม้า
อ่า
แล้วก็ยิงช้างโอ้เหมือนในหนังเลย
ไอ้ลูกก็ไปกับเรือแล้วก่อนไปยิงช้างนั่น
ตอนไปยิงช้างไปกับเรือ
อ่าเรือหางยาว
อ๋อโอเค เออ
เออ
แล้วช้างมันช้างมันอยู่ในในป่าพรุในน้ำเนี่ยนะ
เอออยู่ในน้ำนู่น เพราะว่าเรื่องบอกยิงแล้วมันไม่ให้เรือต่อยหลังนะให้บุกขับเรือ มันเออรังคนขับเรือ
เลอ
เรือ
อ๋อ
เรือหางยาว
ต้องกระสุนกี่นัดน่ะถึงจะล้มช้างอ่ะ
อืม
กระสุนกี่นัด เนี่ยยิงช้างอ่ะกระสุนกี่นัดถึงจะล้มช้าง
เออ
เออตา
ก็ได้รำลาวแล้วบุกเข้าไปฮะ
หู อ๋อ อ๋อค่ะโอเคก็พอช้างตายก็ชำแหละฆ่ากันตรงนั้นก็นอนที่นั่นกินตรงนั้นกันอ๋อป่าพรุเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้เป็นสวนสวนป่าหมดแล้ว
อ่า อืม อ่า
สวนตาเคยไปใช่ไหมเดี๋ยวนี้ สวนป่าเป็นเป็นสวนป่าเป็นบ้านคนหมดแล้วมัน
เออไปทางนู้นไงมันก็ตัดไปถึงเคร่งไงนู้น
อืมอืมอืมอ๋อ
อ่า
โอ้โอเคพึ่ง
แต่เล็กเป็นทางเรือ
เหรออืมอืมเพิ่งรู้นะว่าป่าพรุป่าพรุควนเคร็งมีช้างด้วย เออเพิ่งรู้นะเนี่ย
ไม่ผักเนื้ออย่างจังอย่าง
เออมันยังสมบูรณ์มั้ง
เออมันไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมือหนักตัวมาเรื่องเลยเป็นกุ้งกุ้งอยู่ในป่าออกมา
อ๋อจะออกขาวใช่ไหมเออเออเออเขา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 ยังอนุรักษ์อยู่เลยนะคะฝรั่งไงฝรั่งไปช่วยอนุรักษ์
ฮะ
ฝรั่งมันไปช่วยอนุรักษ์ช้าง
มันกลัว
ช้าง ไม่ฝรฝรั่งอ่ะไปช่วยอนุรักษ์ช้างไทยไง
เออ
แล้วก็หางานให้คนชาวบ้านทำ
เออ เออแต่นู้ก็ไม่ได้ยิงทำลายมันนะ
อ่าค่ะเอ่อชาวบ้านเล่านั้น
มาแล้วนี่